จักรยานเช่าคันนี้มันรอใคร ทุกคนเคยเห็นโมเมนต์นี้ไหม จักรยานเช่าสีสันสดใส จอดเด่นเป็นสง่าอยู่หน้าปากซอย แต่ไม่มีใครเหลียวแล เหมือนน้องรอใครสักคนมารับไปปั่นชมเมือง แต่สุดท้ายก็แห้ว คือเข้าใจนะ ชีวิตมันเร่งรีบ รถไฟฟ้าก็สะดวก มอเตอร์ไซค์ก็ซิ่งได้ แต่ทุกคนลืมไปหรือเปล่าว่า การปั่นจักรยานมันคือการฮีลใจ แบบไม่ต้องเสียเงินเยอะไง แถมยังได้ออกกำลังกายเบาๆ สูดอากาศ แต่ก็ยังดีกว่านั่งอยู่แต่ในห้องแอร์ปะ หรือจริงๆ แล้วที่ไม่มีใครปั่น เพราะกลัวเหงื่อออก กลัวผมเสียทรง กลัวผิวคล้ำแดดกันแน่ คือเข้าใจอีกนั่นแหละ แต่ถ้าลองมองข้ามเรื่องพวกนี้ไปได้ ชีวิตมันจะสนุกขึ้นอีกเยอะเลยนะเว้ย เห็นจักรยานเช่าจอดเหงาๆ ทีไร ก็อดคิดไม่ได้ว่า เอ๊ะ หรือจริงๆ แล้วน้องรอเราอยู่ หรือว่าจริงๆ แล้วทุกคนก็แค่ขี้เกียจ แล้วสรุปว่าจักรยานเช่าที่จอดอยู่เฉยๆ มันคือสัญลักษณ์ของอะไรในสังคมเรากันแน่ ลองคอมเมนต์บอกกันหน่อยดิ